กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขวัญใจชาวบ้านแรงงานทั่วไป คุ้มครองความปลอดภัยแรงงานทุกเขตสยามทั่วฟ้าเมืองไทย
สรุปข่าวเด่นในรอบประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน สสค.แม่ฮ่องสอนร่วมกับชมรมจป.จังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนื่องในวันจป.วันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 นายสุวรรณ สวัสดิ์มูล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร่วมกับชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดแม่ฮ่องสอนหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและสถานประกอบกิจการในพื้นที่จัดกิจกรรมวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานโดยมีการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟและมอบอุปกรณ์ของเล่นขนมให้แก่นักเรียนพร้อมตรวจสอบระบบไฟฟ้าและบริภัณฑ์ไฟฟ้าและให้คำแนะนำเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากไฟฟ้าแก่นักเรียนและบุคลากรของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 88 คนโดยมีนายเชษฐา โมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธาน คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผลประชาชนพึงพอใจ สวัสดีค่ะ